เสก โลโซโพสต์เฟซบุ๊กสั้นๆ หลังทักษิณชินวัตรเหยียบแผ่นดินไทยในรอบ สิบห้า ปี ต้องบอกว่าล่าสุดตัวพ่อนักร้องดังอย่างเสก โลโซนั้นก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กสั้นๆ หลังทักษิณชินวัตรกลับผืนแผ่นดินไทยในรอบ สิบห้า ปี เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกา อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรได้เดินทางถึงสนามบินดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยเครื่องบินส่วนตัว ท่ามกลางมวลชนคนที่มารอรับเป็นจำนวนมาก และในเวลาต่อมา อุ๊งอิ๊งแพทองธารนั้นก็ได้เผยภาพประวัติศาสตร์ ตระกูลชินวัตรร่วมเฟรมพร้อมหน้าในรอบ สิบห้า ปี ที่ประเทศไทยครั้งแรก โดยเธอนั้นได้โพสต์ข้อความว่า Welcome back to Thailand Daddy ตอนนี้คุณพ่อเดินทางถึงประเทศไทยโดยสวัสดิภาพแล้ว และได้เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายเรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่มารอรับคุณพ่อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ทุกคนส่งมาให้นะคะ อิงและครอบครัวรู้สึกซาบซึ้งใจมากๆค่ะ และล่าสุดพ่อนักร้องคนดังอย่างเสก โลโซนั้นก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กสั้นๆ หลังทักษิณชินวัตรกลับผืนแผ่นดินไทยในรอบ สิบห้า ปี โดยเขานั้นได้โพสต์ข้อความสั้นๆว่า ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับ